กว้างกันนะเนี่ย
งัดทั้งงัดอะไรก็ได้ เออทำไมก็วอนวัยรุ่นอะไรเงี้ย
แล้วเมื่อกี้ไม่วัยรุ่นตรงไหน
ก็ได้ เอาแล้วแต่
สวัสดีชาว Socialcam นะคะ
เสร็จเลย
ตรงนี้นะเวลาขับรถ
ที่พี่เอมไปขอ Data ขอจากน้องเอมปะเนี่ย พี่เอม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ไอ้ที่มั่วๆมานั่นแหละ เอมไปขอ Data พี่โบก็ได้มามันคือรายวันที่ก็ได้ทุกวันทุกวันแล้วก็สะสมไป
อ่ะเอาใหม่
โอ้ดูดีมากเลยอย่าหันหน้ามานะ
อ่ะ
ตามากับรถไฟ เคยเรียนไหม
เคยมานีมานะเหรอ
เราควรจะไปอยู่จุดนู้นที่ตอนรถไฟมา ใช่ควรจะไปอยู่จุดนู้น
ได้ไหม นี่แหละโดรนผมบินโดรน
อ๋อบินโดรนอ่ะ เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาดิเร็วกำลังบินโดรน
ตรงนี้มันใกล้นะ
มา
ตรงนี้พอ
ได้
One two three เฮ้ยอ๋อกล้องมันถ่ายตลอดเวลา
ใช่เดี๋ยวค่อยไป cap snap เอามันถ่าย 8K ไว้ เดี๋ยว
2 ปีไหม
โอ้
มันใจนะมันจะเห็นแล้ว
เอ๊ะ
อีก2 ปีไหมเฮ้ยเสียงตากล้องนี่
ใช่
ประสบการณ์ ทำช่องมา3 ปีแล้ว
ขยับไป
มาคัน
เอา มาเลยไม่รอหรอกแต่วิวตรงนี้สวยไง ดี ใช่ตรงเนี้ยเย็นมันแดดมันแดดร่ม อันนี้จะร่วงแล้วเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มันมีถ้ำว่ะ
เอาไปได้
ได้ครับ อ๋อเดิมทีตรงนี้ใช่ไหม เราไปอ่านจารึกป่ะมีคนเขียนเยอะเลย เนี่ยมันมีบันไดมีสะพาน
ลื่นนะ รองเท้าให้เดินผ่านนะ ยิ่งนะ
เหมือนเป็นที่เยี่ยว
แล้วก็พูดตรงกันไป
มันมีกลิ่นมันเหมือนเป็นที่เยี่ยวจริง
ไม่
เป็นที่นี่หรือเปล่า
เราพูดตรงกัน
ไอ้เสงลงไปข้างล่างนี้ เฮ้ยมันถ่ายรูปตรงนี้ได้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยถ่ายบ้านเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ อ๋อไม่เอาคนโอเค โอเค ให้มันได้อย่างนี้ ทางนี้อิด ไม่ใช่
พี่มันจะไปไหน
ตรงนี้ อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ถ้ำกระแซ
ใช่ กูเบื่อจริงเลย ถ้ำกระแซปะ เราเดินข้างล่างก็ได้นะไป อุ้ย ไม่สนใจเลยหมาขาวจั๊วะ
ถ้ามีก๋วยเตี๋ยวมีนะจ๊ะ
นั่งได้เลยนะจ๊ะ
กางเกงดีว่ะ กางเกงดีเนี่ยใส่นอนอ่ะ ใช่ปะ ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้180
180
ครับนุ่งเอง
นุ่งเองครับ เอ็มได้อยู่เพราะมันยืดใช่ไหมได้อยู่ L ก็จะยาว
ยาวไปหน่อย
ใช่ครับ M ก็กำลังดี สีเขียวสวย ยังไม่ทันไปไหนเลยเนี่ยได้เสียตังค์แล้วนะ
ได้ของผมทัก2XL เนาะ
คนนั้นต้อง
2XL
XL ก็พอมั้ง
เออ 2XL มันใหญ่ไปนะ
นี่อะไร2โอ้ยใหญ่ นั่นแหละมี XL ป่ะ เออ ได้เนี่ย XL พอ
เสื้อนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้180
อ๋อ180เท่ากัน แต่กางเกง เอาไหม
ผมเอาสีนี้ครับ 2XL
XL หรือ 2XL
XL พอ
อ๋อ XL สีเดียวกันกับพี่ปะ
คนละสี
คนละสีอ๋อมีสีเขียว เขียวเขียวเขียวอ่อนอันนี้เขียวแก่กว่า อ๋อ คนละสีเลยเรียบร้อยเลยได้กางเกงจ้อย สแกนอ่ะ จ่ายนี้ก็ได้
แกนใช่ไหม
น่าจ่ายสดครับ
สองตัวเลยใช่ไหม
สองตัวครับเนี่ยอีกค่อย
ไปตรงเดียวกันไปเลยนะ
สแกนให้พี่ครับ
ซื้อกางเกงเล่นน้ำอ่ะ
พี่มีอยู่แล้ว หาดิ ดาวที่เธอฝัน
ผมต้องเก็บด้วยปะเนี่ยเก็บดิเก็บดิเก็บเก็บเก็บ
ไม่ต้องก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บก็เหมือนมาริโอไงที่มาเอาดาวปุ๊บแล้วก็
ตึงตึงตึง
ยิงเข้าไปได้เลยนะ
ลูกพี่แบงค์อยู่ไหนไปนู่นแล้วนู่น
สไลเดอร์แล้ว
วิ่งนี่เสงวิ่งเลยเอาลุย มันต้องเปียกก่อนไหมเฮ้ย มันจะไม่เปียกสักหน่อยเหรอ แกล้งตกน้ำไหม มีสองฝั่ง
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
เข้าปากเข้าจมูกหมดเลยเฮีย เอา มาไม่บอกไม่ได้ถ่ายอีกแล้ว มา
ไม่อยากไปพายเรือ
ไปเลยปะ
เรือข้ายักษ์อ่ะบอกแล้วพี่เอฟไปสองคนเปล่า
หาทางไปก่อน
หาทางไปก่อนเนี่ย ไอ้นี่เหนื่อยกว่าเยอะอีก
ตกไงท้อง ตกไงท้อง
นี้เลย
เดี๋ยวนะ
เออ
เบียร์ก็กิน เดี๋ยวต้องมาเทสกล้องให้ลูกพี่อีก ชีวิตมันเศร้า ตาอ้นเอ้ย ฝากติดตามด้วยครับอันนี้เพจอะไรนะอ้นเพื่อนไม่ว่าง นะ เอาละลองเล่นๆครับอันนี้น่าจะ สูงที่สุดแล้วแหละ สูงที่สุดแล้วไม่มีแบบโดดหอ ฝากลุยครับ เดี๋ยวก็สาวสอง โอ้โห โอ้เหนื่อยปากห้อยเลย กำลังจะหาที่ขึ้น <laughs> มันไม่มีที่ขึ้น จะไม่ไปวะ โอ้โห
อย่างเงี้ย
อันนี้พอ มาเร็วใจเย็นสิ ปัดทำไม ทำอะไรอ่ะ
ปักพร้อมกัน
ต้องผลักด้วยเหรอ
ต้องขยับไปข้างหน้าไปหน่อย โอเค
ต้องจับอันนี้ไว้
เป็นไรอ่ะ ปุ้นปุ้นนาทีปุ้น ไปเอามาให้มันปุ้นหน่อยไป อย่าให้เสียชื่อทีมสอง
ไม่ไหว โอ้ไม่ไหว
เอ้าว่อม เหมือนกัน
ทำไมตอนที่วอร์มันดูเบายังอ่ะ ดูมันไม่เร็วอ่ะ หนูว่าอันนี้เสียว เดินกับอันนี้สีม่วง มาด้วย ไปเร็ว เอายัง
เอาพอดีกันยัง
ต้องไปก่อนนิดนึง
เอานะ
ไป
อย่านะพี่เอ็ม โอ้โห ผมมีนะไม่นะแค่ผม
ไปดิ
ไปแล้วนะ
หนูว่าถ่ายไปทางนี้ดีกว่ามันไม่เห็นอะไรหรอก
มันช้า
คน
ให้ไปเล่นนู้นไม่กล้าอีก
คนจริงอะไรกระจอกจัง กินอะไรเมาขนาดนั้นเนี่ย อินดี้อะไรตอนนี้ ฮะ
นู่นไงเหมือนอันนั้นป่ะ นั่งหน้าเลยเราอ่ะเพราะว่า
ไม่ลงไปเลย มันต้องนะ ไม่เต็มนะไม่เต็ม ไปรอเลยจองที่ไว้
นั่งคนละอัน
ไม่ได้มึงต้องสีผู้
นั่งคนละอัน
เดี๋ยวพี่
เอา
ร้อนเพื่ออะไรเนี่ย
ให้กูทำไมอ่ะก็ตั้งไว้ตรงกลางไม่มีใครรับสักคนนะ
กระดกขวดไง
ใจเย็นใจเย็น
เบียร์อะไรไม่เย็น โอเค
แล้วมีแก้วคนเดียว
ก็ให้ผมไปยกคนเดียว
มีป่ะมีแก้วป่ะ
เออ
เฮ้ยวอร์มน้องรัก วอร์มไม่อิดอ่ะ เอาอิดป่วยเลยเหรอ ป่ะป่ะ เอาหันมาทางนี้หันมาทางนี้
ย้ายแพ้แล้วนะ
เมื่อวานนี้พี่เอ็ม ไม่บอกเลยนะว่าจะดีดเพลงอะไรอ่ะให้ขึ้นมาครึ่งเพลงก่อน
อ๋อแล้วเราค่อยมานั่ง
ก็ตามเพลง
คนแก่ผมยุ่งใส่ผ้าถุงนะคะ เสื้อแขนยาวสกปรกสกปรกแล้วก็ใส่
มันคือบ้านบุรีรัมย์มันมีไง
ถูกต้องใช่
มันก็เลยเกิดความรัก มันจะอิน
ต้องอิน แล้วมันคือ ดินแดนทั้งหมดพวกนี้มันคืออารยธรรม กัมพูชาขอม
ขอมครับ
ขอม
ใช่
บายน แต่มีคำถามว่าทำไมถึงมาสร้างกัน
น่าใช่
อาณาจักร
ผม
ขอมมาถึงกาญจนบุรีได้อย่างไรนี่คือคำถามของที่คนที่ดูประวัติศาสตร์เรื่องนี้
ถูกผมก็ยังเถียงกับเอ็มเมื่อกี้
ว่าทำไมถึงมีอยู่ที่นี่
ถูกผมก็ยังงงว่าทำไมถึงมาถึงที่นี่ได้
แล้วก็รอบๆก็จะไม่มีอีกเลยมันก็จะมีเฉพาะแค่จุดนี้ด้วยแล้วใครเป็นคนแล้วมันมาถึงแล้วมันทำไมถึงมี มาถึงที่นี่จริงๆเหรอ
จะว่าเป็นแบบศาลาพักระหว่างทางก็ไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่เส้นทางแบบ
เพราะที่นี่เป็นอาณาจักรใหญ่มาก มีครบทุกอย่างเลยมีจุด ครบเหมือนกับเป็น จำลองมาจากที่นู่น
แต่ก็ไม่ได้ใกล้สิงห์บุรีไม่ได้ใกล้ ราชบุรีมีไหมปราสาท
ไม่มี มันอยู่ในเขตอิทธิพลของมอญด้วยซ้ำฝั่งเนี้ย ซึ่งเป็นศัตรูกันโดย
ศาสนา
คนละภาคกัน
โดยลัทธิ เอ้ย วอม ลูกไอ้นี่ปะ ไอ้ สะเดาเหรอตะขบ
ตะคร่ำ
ตะคร่ำตะขบไอ้ที่มันเปรี้ยวๆอ๋อต้นตะคร่ำ ไม่ต้องมีเสียง
เดี๋ยวพวกมาข้ามมองไป
ลูกแข็งๆใหญ่ๆนะ
ที่ถูๆแล้วร้อนๆแล้วทำเป็นพวงกุญแจ
ที่ถูๆแล้วไปใส่เพื่อน
ใช่
ก็เป็นซะอย่างนี้ เอาไม้มะเขือไปทำด้ามขวาน หมายเลขสองคือเฉพาะในนี้ใช่ไหม แต่เหมือนขอมเขาไม่ตีใครเลยนะ
มันอาจจะเก่าเกินกว่าที่ประวัติศาสตร์จะเขียน
กว่าจะไปถึงใช่ไหม
นี่เป็นแบบ
ศิลาแลงไหม
เป็นแบบ ก้อนเล็กๆนะแล้วมันจับไปเป็นก้อนแบบ
ก็ศิลาแลงไงฮะถ้าอันเนี้ย ใช่ปะ
มันเป็นเหมือนกับเป็น
เพราะ
ก้อนเล็ก
ไม่ใช่หินทราย เม็ดโฟม เม็ดโฟมเหรอ
ๆเป็นโฟมปะ เหมือนเป็นเม็ดโฟมเลยอ่ะ
ไม่ เหมือนมันดูเกินกว่าเป็นหินแล้วอ่ะมันขึ้นได้ใช่ไหม
ได้
นนท์เขาบอกพ่อควร
ได้
ระวัง
แค่ไม่เหยียบ
โอ้ข้างบนมีอะไร
นี่เหมือนเป็นทรายก็ส่งก้อนเหมือนเป็นทรายเลย
ก็เหมือนลูกลังนะ
แล้วก็เอา มันหินกลางกลมๆแล้วก็เอาปูนมาฉาบ ให้มันแข็ง
นี่คือแท่นบดยาเปล่า ใช่ปะ เหมือนแท่นบดยานะแท่นบดยา
บดแป้ง แต่ไม่ใช่น่าจะเป็นน้ำนี่มากกว่า ก็อ่าน
เออว่ะ ไม่มีในนี้
ต้องลงอีกนะ
ไม่มีบอกว่าอันนี้คืออะไร เออ มีหลายที่มีหลายที่จริง เขาเรียนแค่ โหน อ๋อก็เลยไม่ได้ใช้บันได ก็ใช้โหนเอา
น่าดูด้านหลัง
แต่บูรณะได้ดีมากตอนนี้นะ
ฮะดูไอ้น้องเป็นนี้
มันวนใช่ไหมวนฝั่งนี้ใช่ไหม
ไม่รู้จัก ถ้าน้องยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็
ไอ้โดมเข้ามา
เราถ่ายจากตรงนี้ไปนึกว่าเป็นไอ้นี่
เดินได้ไหม
ไอ้พวกงานในทุนที่จะมาซื้อของ
นายทุน <laughs> นายทุนจีน
ใช่ป่ะ เออพวกในทุนอ่ะ
พวกมาซื้อวัตถุโบราณ
เออเออ
เหมือนอยู่ อุ้ยหัวหน้าทัวร์
นะ
หัวหน้าทัวร์ไง
หัวหน้าทัวร์
แล้ว ก็เดี๋ยวมารังแกหมิว แล้วก็ให้ไอ้แบงค์เป็นคนมาแบบใช้กำลัง
มาปราบปราม
ผู้หญิงเยอะ
ชุ่ม ท่วม ชุ่ม
ถ้าไม่พลาดผมว่ามันติดดินแน่
ใช่ถ้าไม่ติดเสากั้นไว้
มันหักอะพี่เนี่ย
อ๋อมันฉีกแล้ว
โคน มันหนักเกินจริงๆปกติต้นไม้มันต้องเขาเรียกอะไรนะ มันปรับตัวมันต้องปรับตัวเหมือนแบบ การนั้นของโลกอะทำไมมัน
น้ำหนักมันเยอะไม้เนื้อไม้มันไอเนี้ยไม้
ไม่เหมือน
จามจุรีเนื้อไม้มันกรอบ
ใช่แต่จริงๆมันควรที่จะสูงขึ้นไปข้างบนไม่ใช่ออกข้างล่างเข้าใจปะ
อ๋อ
มันแปลกอ่ะ
เออเออเออ
อันนี้มันกลายเป็นนี้มันต่ำลงตามแรงของโลกไปอย่างเดียวเลย
เขาอาจจะบอนไซไว้ก็ได้
จริงเหรอ พี่มันต้องเกี่ยว จะได้ขนาด
ก็บอนไซตั้งแต่ยุคสงครามโลกแล้ว
โอ้ยสมัยนั้นมีบอนไซเหรอ
อ้าวญี่ปุ่นเขามีบอนไซนานแล้วนะ
จริงเหรอ
เออ
จริง
จริง
มันดูเนี่ยลงไปยันพื้น
เออว่ะลงจริงว่ะ
เห็นไหม ไม่มีแต่ขึ้นบนน่ะนี่ดูดินี่มีที่ไหน
เหมือน โอ้เหมือนมันเป็นรากนี่ใช่ปะข้างล่างเป็นราก
อันนั้นน่ะเป็นรากใช่ครับไม่แปลก รอยน้ำมันแรงมากเลย เห็นไหม
เออใช่ หนูเป็นไรอ่ะ อ๋อ
มืดเหรอ มันไปดังหน้านัดตลอดเลย
เอา ไปสิเข้าไปสิ
ของใคร
มันจะหมดเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
ขยับมาทางนี้หน่อยเออเอายัง
เห็นหนูเหรอ
เห็นอยู่ดิเอานะ
คืออะไรต้องทำอะไรหันไปให้ทำอะไร
เริ่มบินแล้วอยู่เฉย อ่ะพี่พีทผลักเลยผลัก
ให้ บ๊ายบาย
แล้วก็เอาเข้าปาก